ตรวจสอบเงินส่วนต่างประกันรายได้มันสำปะหลังงวดที่สาม กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารกับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารกับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ ตรวจสอบเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า จ่ายส่วนต่างประกันรายได้ มันสำปะหลังงวดที่สาม ตามที่ครม.มีมติอนุมัติโครงการประกันรายได้เกษตรกรเพื่อช่วยเหลือเกษตรกร ผู้ปลูกมันสำปะหลัง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า วงเงิน หกพันแปดร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท และมาตรการคู่ขนานโครงการประกันรายได้ปี หกสี่ทับหกห้า หรือประกันรายได้มันสำปะหลัง ดูแลเกษตรกรได้ครอบคลุมกว่า ห้าจุดสาม แสนครัวเรือน ซึ่งต้องเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียน ปลูกมันสำปะหลังกับกรมส่งเสริมการเกษตรตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใช้เงินทุนจากธกส และรัฐบาลจะชดเชยดอกเบี้ย และค่าบริหารจัดการให้กับธกส ลงวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นั้นนะครับ ล่าสุดนะครับกรมการค้าภายในออกประกาศคณะอนุกรรมการกำกับดูแล และกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง เรื่อง การกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง และชดเชยส่วนต่างราคาตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า งวดที่สาม หรือประกันรายได้มันสำปะหลัง ความว่านะครับ มติที่ประชุมครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เห็นชอบการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง และการชดเชยส่วนต่างราคาให้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า งวดที่สาม หรือประกันรายได้มันสำปะหลังดังนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สอง พันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อใช้ในการชดเชยส่วนต่างตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า งวดที่ สาม สำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง กับกรมส่งเสริมการเกษตร โดยระบุวันที่เพาะปลูกตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยว ก่อนวันที่หนึ่งถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และมีระยะเวลาเก็บเกี่ยวนับจากวันเพาะปลูกไม่น้อยกว่า แปด เดือน แต่ไม่เกิน สิบสอง เดือน หัวมันสำปะหลังสดเชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กิโลกรัมละ สองจุดหกสี่ บาท และข้อ สอง การจ่ายเงินส่วนต่างเมื่อคำนวณส่วนต่างจากราคาเป้าหมาย กับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงตามข้อหนึ่งแล้ว ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงในครั้งนี้ สูงกว่าราคาเป้าหมายกิโลกรัมละ สองจุดห้าศูนย์ บาท จึงไม่มีการจ่ายเงินส่วนต่างให้เกษตรกร ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะครับสำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง ที่มีการเคาะราคากลางในงวดที่สามเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมานะครับ โดยมีราคากลางอยู่ที่ สองจุดหกสี่ บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ทั้งนี้นะครับ การประกันรายได้มันสำปะหลังในงวดที่สามนี้นะครับไม่มีการจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างนะครับเนื่องจากเกินราคาเป้าหมาย ที่กิโลกรัมละ สองจุดห้าศูนย์ บาท ทางกรมการค้าภายในจึงไม่มีการจ่ายราคาส่วนต่างประจำงวดที่สามนี้นะครับ ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและท่านผู้ชมทุกๆท่านได้รับฟังกันนะครับ และถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ก็กราบขออภัยขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง สำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ